ถ่ายไม่มีแม้แต่มารยาทพื้นฐานด้วยซ้ำ นี่คือแผ่นปะในช่วงไทม์ไลน์นี้ที่ดูเด็ดเผ็ดมันมากนะครับ ตัวที่2ก็คือของแผ่นปะ ก็คือ คนหลังกล้องเป็นอะไรอ่ะฟังแล้วหงุดหงิดแทนเป็นเราคงด่าต้องมีด่ากันสักยก นี่คือ สิ่งที่ผมนำเสนอคุณลุงอยู่ประเด็นของประเด็นก็คือว่า ง่ายๆเลยอ่ะ คำถามนี้ไม่ควรถามแต่ก็ถามว่าลุงจะไปด้วยกันกับผมไหมประเด็นก็คือว่า ผมมั่นใจว่าอยู่ 99% ว่าโลกใบนี้ไม่มีใครเขาเอาเรื่องไม่ดีมาทำหรอกครับ และโดยเฉพาะเรื่องไม่ดีของตัวเรา ส่วนมาก 99% ตลาดสดตลาดแห้งหรือตลาดสดตลาดหอเขาจะต้องทำเรื่องไม่ดีของเขา ชาวบ้านอ่ะ มันจะต้องพูดเรื่องไม่ดีของเขาเป็นหลัก เนี่ยนี่คือโดย ที่เห็นมาเพราะฉะนั้นน่ะผมจะบอกว่า ในสถานในมุมที่เราทำกันอยู่เนี่ย โจทย์ของเรา ทั้งหมดที่เราทำดีกว่าทั้งคำถามและคำตอบ มันไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไข เมื่อมันไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขอ่ะ แล้วเอาอะไรมาทำผมก็บอกเป็นผลลัพธ์ ทีนี้ผลลัพธ์ผมก็เล็งว่าต้นทางของผลลัพธ์มันมีอยู่3ประเด็นก็คือที่มันจะออกมามันก็คือบวกลบกลาง ชอบไม่ชอบแล้วก็วางเฉยจริงๆคำว่าวางเฉยเนี่ยมันก็มีนัยยะสำคัญที่ซ่อนไว้ผมก็ต้องว่า ตัวที่ตกผลึกจริงๆของไอ้3ตัวนี้บวกลบกลางแล้วมันมีตัวตกผลึกซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้สามารถอยู่ที่ตัวคนเดียวกันได้มันอยู่ในภาพรวมได้ เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราทำอยู่กับ จำนวนนับไม่ได้อะครับ ถ้าเรามัวแต่ไปเพ่งจำนวนที่นับได้อะครับ เราจะไปไม่ถึงไหนหรอกครับ พอทันเนาะ
ก็มีได้มีเสีย
คือ
จำนวนนับได้มีได้มีเสีย
วันนี้คุณคุยกับคนกี่คน พันคนแสนคนหรือว่า1 ล้านคนวันนั้นคุณคุยกับคน10คน ใช่ไหมครับถ้าคุณคุยกับคน10คนคุณคุยได้1ต่อ1 1ต่อ1 10ครั้ง10คน1คน3เรื่องนะครับ
อืม
วันนี้วอลลุ่มคนคุยเป็นแสนคุยทีเป็นแสนเพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถคุยทีละคนไงครับคุณลุง
อืม
นี่คือจำนวนนับไม่ได้มันเริ่มจะนับไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นลุงจะคุยยังไงคุณจะมีวิธีการยังไงคุยกับคน ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ต้องเป็นอัลกอริทึมครับ
อืม
ต้องเป็นระบบ AI ที่เขาว่าแต่ถ้าเป็นคุณลุงคุณลุงจะคุยยังไงนี่ประมาณนี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้โดยกายภาพ
อืม
คุยโดยความนึกความคิดก็อย่างหนึ่งคุยโดยความ อะไรก็ตามก็อย่างหนึ่งแต่เอาเป็นว่า คุยกับมนุษย์มนุษย์กายภาพนะครับไม่ได้มีความลึกซึ้งในเชิงของความนึกคิดที่จะสามารถสื่อสารทางความนึกคิดนะครับ
อืม
นี่โดยส่วนหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่าเหมาเพราะฉะนั้น เราก็ต้องแบ่งกลุ่มออกเป็น3ประเภทไงครับ จริงแล้วมันมี4ก็คือชอบไม่ชอบวางเฉยและหรือคนที่ได้ผลลัพธ์ของมันจริงๆคนที่ได้ผลลัพธ์ของมันจริงๆอ่ะผมมองว่าเขาไม่สนนะ เขาสนแต่เรื่องของตัวเขา
อืม
ว่าเขาเข้ามาเขาต้องการอะไรแล้วเขาจากไปเขาได้อะไร
อืม
แล้วเขาจะเป็นคนตอบเองว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะเขาได้อะไร คนที่ทำนั่นน่ะทำอะไร
อืม
ในที่ที่อื่นไม่มี ส่วนซ้ายกับขวาเนี่ยแหละครับ ผมว่าความชอบของความเข้มข้นของความชอบไม่ได้เกิดแค่ทำอะไรเกิดขึ้นมานะ
อืม
ผ่านเลยไปอ่ะ แต่ถ้ามีประเด็นมีความเข้มข้นของความไม่ชอบผมว่ามันจะกินลึกกว่า
อืม
นะถามว่าประเด็นของประเด็นก็คือว่าโอเคเราจะไม่พูดถึงคนที่วางเฉยก็คือคนที่ไม่ชอบอ่ะ ผมว่ามันค้นหาสืบเกาะมัน กัดกินหัวใจอะลุงมันกัดกินบันทึกอะ
อืม
คนชอบเนี่ยไม่ผมว่ามันไม่สะเทือนคลสบทหรอกนะครับเพราะฉะนั้นน่ะความอะไรดีความเสี่ยงเหรอผมมองผมมองไม่ใช่ความเสี่ยงผมถึงมาถามคุณลุงว่าเอาด้วยกับผมไหมก็คือว่า ยอมรับไหมว่าหมายความว่าภาพรวมมันเป็นอย่างนี้นะแต่จำนวนมันจะลดน้อยลง อ่ะเอาก่อนครับนั่นแหละเพราะฉะนั้น
อืม
พอเราจัดประเภทได้อะครับผมจึงมองว่าความไม่ดีอะ คือเรื่องดี ถ้าดีธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้ไปต่อ มันไม่ได้สามารถทำอะไรได้เลยแล้วดูจาก feedback แล้วเนี่ยการค้นหาสืบเสาะอะไรเพิ่มเติมจากพื้นฐานของความชอบเดิมอะครับ อ่ะส่วนหนึ่งก็ออกไปตีจากไปแต่ส่วนหนึ่งอะครับค้นหาต่อว่าไอ้ความไม่ดีนั้นน่ะมันไม่ดียังไง